พี่น้อง เห็ดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเนาะ ขึ้นตะปุตะปิน้อยๆ เนี่ยจ้ะ เห็นไหม นี่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย นี่จ้ะ นู่นอีก นู่น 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 ตะปุตะปิ นู่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย เก็บ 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 สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับย่าดาวช่องย่าดาว นอร์เวย์อีกแล้วจ้า วันนี้วันที่ 1 สิงหาจ้ะพี่น้อง วันนี้หวยออก ใครถูกหวยกันเรื่อง แล้วก็เดี๋ยวพากันฟังหวยเสร็จแล้วก็ คนถูกก็มี ก็ดีใจได้จ้ะ คนผิดหวยก็มาเด้อ มาเก็บเห็ดละกัน มา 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 นี่จ้ะ เห็ดหลายกันนี่พี่น้อง มา ยายอิ๋วเห็นจ้ะ มากับเพื่อนหลายคนอยู่วันนี้ นี่เนาะ เก็บตรงนี้ก่อนเนาะ นี่จ้ะ เห็ดงามๆ เลย พี่น้อง นี่ตัดงามๆ เลยเนาะ มาเด้อจ้ะ คนเขามา คนใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าดาวเนอะจ้ะ คนติดตามแล้วก็เข้ามาก็ฝากกดไลค์ด้วยจ้ะ เป็นกำลังใจให้ย่าดาวนะ โอ้ย เน่าหมดพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าดาวจ้ะ จ้ะ นี่เขาเรียกเห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง ดอกตูมๆ ยายอิ๋วเห็นจ้ะ ยายอิ๋วดอกเห็น ไม่ใช่ฉันเห็น <laughs> ย่าดาวหาอะไรไม่ค่อยเห็นดอก สี่ดอก ห้าดอกนู่น โอ้ หลายดอกกัน เอาอีกกันเนาะ นี่ นี่พี่น้อง จ้ะ โอ้ย เน่า เห็ดเน่าหลายปีนี่ เอาไปดูเนาะ เอาไปลองดูจ้ะ นี่ แต่เห็ดเน่าพี่น้อง เดี๋ยวต้องหัวเน่า เนี่ยเอาไม่ได้ นี่อีกจ้ะ สามหัว นี่หัวเนี่ย นี่สองหัว นี่ก็จีเนียนกันเอาเห็ดอีกเดี๋ยวสองเท่านี่วันนี้ เน่าอีกแล้ว ยายอิ๋วก็ย่าดาว จุ๊บปากใส่อีกแกคนไทย ยายอิ๋วเด้อจ้า มือตากล้อง อุ้ย เน่า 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 โอ้ย จ้ะ
ฝนบ่ตก
นั่น ไปที่นี่พี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้ะ ยายอิ๋วยายอิ๋ว
สวัสดีค่ะ
ยายอิ๋วคนงามจ้ะ
ไม่งาม
บอกไม่เอา ไม่อยากเก็บเห็ด แต่ว่าก็อยากมา
อยากดูสนุก
อยากเที่ยว
เดินออกกำลังกาย
อยากไปพี่น้อง ไป อีกดอกหนึ่ง เราจะกินได้ไหมเนาะ เน่าอีกไหมจ๊ะ ไม่เหลือค่ะ เน่า <laughs> ได้แต่หัวเนาะ ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อจ้ะ จ้ะ ดอกนึงจ้ะ ยายอิ๋วเก็บแหละ เออ ไม่ดูดู โอ้ งามอยู่เนาะ
ไม่เน่าดอก
จ้ะ สวยอยู่
โอเคอยู่
จ้ะ เนาะ ไปต่อ นี่จ้ะ ย่าจะให้ดูจ้ะ นี่คือดอกเถาค่ะ นี่เป็นอย่างงี้จ้ะ นี่ต้นเขา ตอนนี้ต้นมันผอมแล้ว สูงแล้ว นี่คือดอกเถาเด้อจ้ะ เขาไม่กินดอก แต่ย่าเอาให้ดูเฉยเนาะ นี่คือดอกเถา นี่ร่มใต้ใบเขา ใต้หมวกเขา นี่คือหัวหมวก ใหญ่คักไหม นี่ยังไม่ใหญ่เท่าไรพี่น้อง นี่ถือว่าไม่ทันใหญ่เท่าไรจ้ะ หัวหมวกเขาเอาดอกแก่มัน บางดอกใหญ่กว่านี้อีก <laughs> ให้มาดูเฉย อิ๋วเรียกเลย นี่จ้ะ ไปต่อนั่นจ้ะเนาะ นี่อีกจ้ะ ดอกเถาสองดอก ดอกเถาๆ มัน ไปต่อจ้ะ เอาให้ดูเฉยเนาะ ให้ดูดอกเถา เก๋ากึกจริงๆ เลย ดอกใหญ่ดอกน้อยจ้ะ นี่คือดอกเถาค่ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ของเขา มันจะประมาณนี้แหละจ้ะ ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจ้ะ ดอกเบ้อเร่อคือกระด้งฟัดเข่านิ่ม นี่แบบนี้เขาเรียกว่านิ่ม โอ้ย ล้มเลย ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ <laughs> ล้มแล้ว เป็นยังเลย เฒ่าหลาย ไม่เอาดอก ดอกของเขาจะ พอมันแล้งนาน เห็ดมันก็ไม่งาม นี่จ้ะ ตัดดูเนาะ พูดตามจริงแต่ย่าก็ไม่เอาดอกจ้ะ นี่ เป็นแบบนี้ ดูอีกจ้ะ ที่เราเห็นเบ้อเร่อเบ้อร่าพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นไหม แต้มอยู่เบ้อเร่อเบ้อร่าจ้ะ ดอกใหญ่คักไหมจ๊ะ นี่ให้ดู ดอกใหญ่เขาจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกเถาจ้ะ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกเถา อันดอกน้อยเขาอันนี้ นั่นก็ดอกเถาสองดอก ตรงดอกใหญ่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นกันเนาะ เอาได้สักดอกไหม โอ้ นี่อีกสองดอกพี่น้อง นั่นก็ดอกเถาตรงนู้นจ้ะ สองดอกนี่เนาะ นี่จ้ะ สามดอกหุ่นไหม โอ้ ถ่ายรูปกันเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ถ่าย เมื่อกี้ก็ลืมถ่าย <laughs> ตอนตัดจ้ะ นี่คือดอกเถาเขา นี่ดอกน้อย ย่าเห็นดอกเถานี่มา นี่ลูกน้อยทางใต้นี่อีก แต่ย่าก็จะเอาแต่หมวกมันเท่านั้นเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย เน่า เน่าจ้ะ เน่า เอาไม่ได้ดอกเถา นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ เน่าไม่เน่ามาดูกัน เน่าจ้า เน่าทั้งต้น ใส่แต่หัว โอ้ย แมงวัน ไปต่อจ้ะ ให้มาดูดอกใหญ่นี่เนาะ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเถาแล้วนี่ ขาก็ใหญ่อยู่จ้ะนี่ จ้ะพี่น้อง ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเนาะ คือกระด้งฟัดขาวอะจ้ะ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เห็ด เห็ด นี่จ้ะ อีกสองดอกจ้ะ ที่เฒ่าอีกแล้ววะเนี่ย เฒ่าโพดจ้ะ ดูตัวหัวจักหน่อยเนาะ เอาดูตัวหัวจักหน่อยจ้ะ หัวแข็งอยู่ เอาตัวหัวมันจ้ะ นี่อ่ะ ดอกนี้ ดูนะ พอได้จ้ะ หัวแข็ง มันแห้ง มันแล้งโพด ไป ต่อจ้ะ ดอกนี้ก็งามจ้ะ แต่มันเฒ่า ย่าไม่เอาดอกทำนี่ มันบาน มันบาน ย่าไม่เอาจ้ะ ย่าที่จะเอาต้นตุ่มๆ นี่ก็นิ่มพร้อมจ้ะ นี่ก็ดอกแห้งแล้ว นี่ก็เฒ่าจ้ะพี่น้อง ก็ดอกนึงเฒ่าแล้วจ้ะ มีเรื่อยๆ แหละเห็ดนะ แต่ว่าย่าไม่ได้ถ่ายหมด อีกดอกนึงจ้ะ เฒ่า นี่จ้ะ บานเบ้อเร่อคือกระด้งฟัดเขา เขาว่า ข้างหน้านี่อีกดอกนึงจ้ะ ไหนล่ะ ทางเจ๊อิ๋วน่ะ เบ้อเร่อเลยดอก สองดอกเลยซ้ำ ดอกนึงจ้ะ นี่ดอกใหญ่มัน <laughs> เบ้อเร่อเลย เห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง มันแล้งนาน สองดอกจ้ะ ดอกนี้ก็บานแล้วไม่เอาจ้ะ บานยิ้มก็พร้อม ดอกนี้ก็บานแล้วนี่ ไม่เอาดอกจ้ะ มันบาน เห็ดบาน แต่ดอกแข็งหัวแข็งอยู่จ้ะ แต่ย่าก็ไม่เอาอยู่ดี โอ้ พิงต้นไม้ <laughs> ที่ลม เดินมาน่ะ แต่มันแล้ง มันเฒ่า ก็เลยไม่ถ่ายให้ดูจ้ะ เนี่ย เฒ่าหมดเนี่ย พี่น้อง มันเฒ่า นี่ไม่ใช่เฒ่าแล้ว อันนี้มันแห้งตาย ไม่มีใครมาถึงบานหมดเลยพี่น้อง เห็ด โอ้ มีดอกน้อยอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ แล้วเห็นน่ะ หัวนั่นเรื่องส้มๆ พอเราไปแล้วนะ แม่นหมดจ้ะ แต่มันบานแล้ว มันจะเหลืออยู่ที่พอนั่นได้ใหญ่ได้ก็ ตรงไหนที่มันดินชุ่มๆ จ้ะ เขียวๆ งี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาดูตัวนี้เนาะ ดอกนี้นะจ๊ะเนาะ มาดูดอกนี้จ้ะ จะได้ไหม จะได้ไหมดอกนี้ โอ้ย เน่าคือเก่า เน่าจ้ะ ได้แต่หัวคือเก่า ไป เดี๋ยวจะให้ดูดอกเถามันเนาะ มันบานอยู่ที่เดียวกันนี่ อีกสองดอกนะ ตรงนู้นอีกสองดอกจ้ะ มันบานนู้นจ้ะ ไปต่อเนาะ นี่พี่น้อง ดอกงามๆ อีกดอกนึงจ้ะ ดอกงามๆ เลยดอกนี้ ขอถ่ายรูปก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มาพี่น้องเก็บที่นี่จ้ะ เก็บเลย เก็บเลย ดูมันจะได้ดีไหมจ้ะ เอ้ย ทากก็มีนี่ ตัวทาก นี่ตัวทากจ้ะ ตัดขา โอ้ ดีอยู่จ้ะ ดีอยู่เนาะ นี่จ้ะ นี่ประมาณนี้ หัวก็ ไปต่อจ้ะ ยายอิ๋วเห็นดอกนึงแล้วจ้ะ สองดอก สองดอก เงาเงา เห็นค่ะ ไม่เน่าดอก อยู่ตาดีๆ เห็นเห็ดดี
มันไม่ถูกฝน มัน
จ้ะ ถึงเน่า มันแล้ง ไปต่อจ้ะ อย่าอยู่ชี้ อยู่ใส่อีกแกะ สองคนนี้ <laughs> แย่งกันเก็บเห็ดเหมือนเดิมพี่น้อง โอ้ย <coughs> จ้ะ ย่าไม่เห็นนะ ย่าอิ๋วเห็น แต่ว่าย่าอิ๋วก็ชี้ใส่ย่าดาวคือเก่าจ้ะ ย่าก็เห็นแต่อีหมูตะงุ่นแหละดอก แล้วเห็นแต่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า บานหมดจ้ะ นี่ข้างหน้าย่าดาวนี่ก็ดอกบานมันจ้ะ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าคือกระด้งฟัดเขาเขาว่า ให้ดูเฉยเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าเอาไม่ได้ดอก บานแล้ว ดูให้ดู โอ้ สองดอกลงมายังไงพี่น้อง โอ้ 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 มันตก มันปกป้องลูก โอ้ย ขอโทษด้วยจ้ะ เอาคือเก่าเนาะ นี่ดอกแม่เขาบังลูกเขา โอ้ย เอาไม่ได้พี่น้อง ตัดอย่างนี้เด้อพี่น้อง จ้ะ มันเป็นหญ้าข้างลึกๆ อุ้ย ต้นแม่งนี่นอนเลยพี่น้อง นี่จ้ะ ไปต่อกันเนาะ นี่ดอกเขามันจ้ะ รอยยายอิ๋วเดินมาดูแล้ว เบ้อเร่อเบ้อร่าคือกระด้งฟัดเขาเขาว่า มาจ้ะเนาะ เดินไปเรื่อยๆ พี่น้อง ว่าได้ทางร่มมันร้อนหลายก็เดินตามร่มเอา โอ้ย แล้วมาตะกายเห็นดอกเดียวพี่น้อง มาถึงตั้งสามดอกเลยจ้ะ สามทหารเสือ เนาะจ้ะ ดูดอกนี่พี่น้อง สีงามดีจ้ะ แก่แหละ แต่เนี่ย ถ้าพูดตามจริง ถ้ามันไม่เป็นหนอน มันสีมันจะสวยอย่างนี้แหละ นี่คือดอกบานมันจ้ะ นี่เนาะ ดูนี่จ้ะ แต่ย่าไม่เอาให้ดูเฉยเด้อ มันงามเนาะ เนี่ย เห็ดผึ้งขาลายดอกใหญ่มัน สีที่มันสมบูรณ์มันจะเป็นสีนี่จ้ะ ยังพี่ยังพอ บางคนเขากินส่ำนี้แต่ย่าไม่กินจ้ะ ดอกบานดอกนี้ก็สีงามอยู่จ้ะ มันบานคักแล้ว งาม ตรงนู้นอีกจ้ะ ทางหน้าเนี่ยก็มีอีกหลายดอก ดอกบานมัน จะอยู่ไปจ้ะ คือดอกบานเขา คนมันหาหลายจ้ะ เห็ดมัน ฝนไม่ตกใส่มันก็เลยขึ้นลำบาก แต่ที่ไหนเขาไม่เอา เหลือตาเขามันก็บานนี่ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกเห็ดตัว ดอกใหญ่ยักษ์ที่บานเต็มที่ แต่มันเฒ่ามากเลยอันนี้ จะทำเอาไปสปอร์เห็ด ทำเชื้อเห็ดได้อยู่ แต่ก็นี่เขาไม่ทำแล้วก็มาหาเก็บตามป่าธรรมชาติ มันความอุดมสมบูรณ์ของนอร์เวย์จ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกแก่ๆ จ้ะ มันใหญ่คักเนาะ นี่จ้ะ มีหนอนพร้อมอะไรพร้อม ไป เอ้ย เน่า เน่า ตัดทิ้งกับบ้านเพิ่มเอาจ้ะ เน่าจ้อย เอาจ้ะ นี่ดอกเดียวก็เน่า นี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกนี้ก็บานแล้ววะนี่ โอ๊ย บานแล้วพี่น้อง บานแล้วจ้ะ ไม่เอาจ้ะ ดอกน้อยพร้อมบานพร้อม ไม่เอา อีกดอกนึง ขาใหญ่อยู่เด้อนี่ ขาใหญ่อยู่จ้ะ ก็จิบานแล้วแหละ โอ้ย ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก ก็จิบานเหมือนกันละจ้ะนี่ แต่ว่ามันยังไม่เฒ่า ตัดขาดูนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ท่านเฒ่า โอ้ย ไม่เอาละ นั่นไม่มั่นใจ พอไปก็ไม่มีใครกินจ้ะ ไม่เอา ยิง จ้ะพี่น้อง เห็ดดอกนึงจ้ะ ย่าไม่ได้ใส่ถุงมือแหละตอนนี้ <laughs> เมื่อยแล้ว เอาเห็ดไปไว้รถแล้วจ้ะ เห็ดมันได้ 10 กว่าดอกนี่แหละ ไปไว้รถแล้ว นี่ หลังจากนั้นก็เดินกันเดินมานี่ข้างรถนี่ เลยรถมาหน่อยนึงนี่ พากันหยุดกินอาหารกันแล้ว ก็จะอยู่สองคน อีกสองคนจะไปถึงไหนแล้วตอนนี้ เอาตะเข็บวางไว้หน้าตูดรถ ย่าใส่รถไว้ให้ งามอยู่เนาะ แต่อยู่นู่นจะปะ นี่จะพี่น้อง สามดอกจ้ะ แต่คิดว่าเอาได้แค่สองดอกนั่นแหละ นี่จ้ะ ย่าคิดว่าย่าเอาได้แค่สองดอกนะจ๊ะ อู้ ทางในนู่นก็มีอีกจ้ะ อู้ นี่อีกพี่น้อง นี่อีกจ้ะ พี่น้อง หนึ่งดอกจ้ะ นี่สองดอกจ้ะ นี่ดอกที่สาม ไปดูทางนี้ก่อนนี่ นี่ดอกที่สี่ นี่ดอกที่ห้าพี่น้อง เก็บมาจ้ะ เอามาตัดทางนี้เอาเนาะ นี่จ้ะ นี่จะเห็นชัดไหมล่ะพี่น้อง จ้ะ มาดูทางนี้อีกทีนี่ มาตั้งตรงนี้จ้ะ ใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ โอ้ ดอกงามคักพี่น้องเอ้ย ขาวโบ๊ะเลย อ้วนคักๆ นี่ ได้แต่อย่างนี้เนาะ ดอกนี้ก็คือจะไม่ได้ดอกจ้ะ มันเฒ่า นี่จ้ะ ตัดขาเนาะจ้ะ ทีนี้ ตัดขาเห็ดจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ ใส่ตะกร้าไปเลยเนาะ ตะกร้าก็งามๆ พี่น้อง จ้ะ จ้ะ ใส่ตะกร้าไป โอ้ย ยุง โอ้ย หยุดเข้าไปได้พี่น้องเอ้ย อยากเห็นดีๆ แต่ก็ยุงหลายๆ จ้ะ ไปต่อจ้ะ บานดอกนี้ก็สวยพี่น้อง ดอกนี้สวยที่จ้ะ ดอกบานมัน นี่ ป้งนง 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 <laughs> เคาะแตงโมเนาะจ้ะ ไปต่อจ้ะ ไป เดินเล่นๆ ไปเรื่อย หาดูเห็ดมันแล้งกัน ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วพี่น้อง นี่จะให้โชว์ในกระต่าหลังจากเอาไปไว้ในรถแล้วอันเก่า นี่อันใหม่จ้ะ ยังผักน้อยแล้ว เห็ดดอกนี้ใหญ่คักไหมจ้ะ สีก็สวยดี ดอกบาน เคาะเล่นอีกดู หนังคือแตงโมอีกไหม อู้ นี่นิ่มแล้วจ้ะ ถ้าแตงโมก็แตงโมล้วนแล้ว <laughs> ต่อไปค่ะ นี่จ้ะ สองดอก หมู่กันเลย เอาสามพี่น้อง สาม สามจ้ะ นี่ จะตั้งเงินกันนะกล้องกันนะจ๊ะเนาะ จ้ะพี่น้อง สามดอกจ้ะ จ้ะ โอ้ย ยุงกัดแต่แกเอ้ย จ้ะ สามดอก สามดอก ยุงก็กัด
คลิปเก็บเห็ดผึ้งขาลายนอร์เวย์ ตอนที่ 1 ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ติดตามกันตอนที่ 2 จ้ะ มันจิยาวโพดตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า ขอบคุณกดไลค์ที่กดไลค์ให้ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ย่าดาวจ้า เจอกันตอน 2 จ้า สวัสดีจ้า